ครับวันนี้ก็กลับมารับฟังกันอีกเช่นเคยในรายการของ ดูดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนซึ่งตรงกับวันเสาร์ แรมหนึ่งค่ำเดือนเจ็ดปีมะโรง สำหรับการดูดวงประจำวันนี้ วันนี้ถ้าหากว่าท่านใด ได้รับฟังกันแล้วก็ขอให้ท่านช่วยกรุณากดติดตามไว้เราจะลงทุกๆวันถ้าหากว่าท่านกดติดตามไว้ท่านก็จะได้พบกับเรา เป็นประจำก็ขอขอบคุณไว้ในณที่นี้ด้วย ขอบพระคุณครับ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้กันบ้าง สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ในเรื่องการงานก็ถือว่าท่านทำงานได้ดีถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขาก็ถือว่าผลงานของท่านในวันนี้จะเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปโดยเฉพาะ กับเจ้านายของท่านนั้นก็จะให้ความสนับสนุนแก่ตัวท่านในเรื่องของการเงินในวันนี้ จะมี บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะมีคนภายนอกได้นำเอาเข้าของเงินทองหรือว่าสิ่งของเอามาให้ท่านในวันนี้บางทีบางท่านนั้นก็จะเอาของฝันมาให้ท่านในวันนี้ก็ถือว่าท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้จะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของ ความรักในวันนี้คู่ครองของคุณนั้นในวันนี้อาจจะพูดจาที่เรียกว่า พูดแล้วก็จะพูดดีก็จะกลายเป็นร้ายถ้าหากว่าในวันนี้ท่านคุมอารมณ์หรือว่าท่านคุมอารมณ์ไม่อยู่ก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ก็ขอให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการพูดการจาในวันนี้ สำหรับทิศที่ดี ทิศที่เป็นมงคล ในการที่เรียกว่าตื่นนอนตอนเช้านั้นถ้าหากว่าท่านจะล้างหน้าก็ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคล ให้โชคให้ลาภแก่ท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านมีธุรกิจหรือว่ามีความ จำเป็นอะไรในวันนี้อาจจะมีเรื่องในเรื่องของการงานนั้นเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะมีงานหนักงานเบาบางงานนั้นก็จะมีมาให้ท่านได้ทำบางครั้งบางคราวอาจจะเป็นงานจุกจิกงานนิดๆหน่อยๆจะทำให้ท่านปวดหัวได้อีกในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านก็ทำได้ท่านก็ทำจนสำเร็จในเรื่องของการเงินในวันนี้ การเงินนั้นก็จะดีจะมีรายรับเข้ามาหาคุณอยู่ตลอดวันแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายอยู่บ้าง ในช่วงนี้ให้ท่านประหยัดเอาไว้บ้างอาจจะมีการจ่ายโดยที่เรียกว่าของไม่จำเป็นท่านก็จัดซื้อมาจะทำให้สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ ในเรื่องของคนรักในช่วงนี้จะมีญาติพี่น้องมาหาท่านจะนำเอาของฝากหรือว่าของขวัญมาให้ท่าน ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี สำหรับทิศที่เป็นมงคลในวันนี้ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนท่านจะล้างหน้าให้ท่านหันหน้า ไปทางทิศตะวันตกจะเป็นทิศที่ดีจะเป็นทิศที่เสริมสิริมงคลจะทำให้ท่านร่ำรวย และก็จะมีกิจการ ที่เรียกว่าเจริญรุ่งเรืองให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเวลาล้างหน้าในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในเรื่องของการงานในวันนี้ ก็จัดว่าท่านจะทำงานอะไรจะมีความโดดเด่น จะทำแล้วก็จะมีชื่อเสียงอีกต่างหากก็ถือว่า เป็นงานที่เรียกว่าท้าทายอีกอย่างหนึ่ง เรามาดูในด้านของการเงินในวันนี้คุณจะมีรายจ่ายมากอยู่สักหน่อย จะจ่ายอะไรในช่วงของวันนี้ให้ท่านระวังให้ดีจะมีการจ่ายแล้วจ่ายอีกอีกสำหรับท่านในวันนี้สำหรับในเรื่องของคนรักในวันนี้ถ้าหากว่าท่านมีคู่ต้องระวังในเรื่องของการพูดการจาอาจจะมีการระหองระแหงกันได้ในช่วงนี้ต้องทำใจเย็นๆเข้าไว้มิฉะนั้นอาจจะมีการ เรียกว่าทะเลาะเบาะแว้งกันได้ในช่วงนี้ ในเรื่องทิศที่เป็นมงคลในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะล้างหน้าตอนเช้าให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ จะเป็นทิศที่ดีจะเป็นทิศที่เสริมมงคล จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในเรื่องของการงาน ในวันนี้ ในเรื่องของการงานในวันนี้คุณจะมีความมุ่งมั่นมุ่งมั่นมนะ วันนี้งานของท่านนั้นจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะต้องตั้งใจทำให้ดีมิฉะนั้นอาจจะมีงานค้างค้าง แต่งานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นก็มีความสำเร็จไปได้ด้วยดีการเงินในวันนี้จะมีเงิน เข้ามาหาท่านอยู่ตลอดทั้งวันแต่คุณก็มีรายจ่ายอยู่บ้าง บางครั้งบางคราวก็จะต้อง เกิดการเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงานการเงินในวันนี้ เงินบางทีบางอย่างนั้น อาจจะต้องจ่ายโดยที่ไม่จำเป็นก็มีในช่วงนี้ ในเรื่องของคนรักนั้นถ้าหากว่าท่านมีคู่ครอง อยู่แล้วก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไร อยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการดีอยู่เสมอ สำหรับสีที่เอ่อสำหรับทิศที่เป็นมงคลในวันนี้สำหรับทิศที่เป็นมงคลท่านตื่นนอนตอนเช้า ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตกแล้วล้างหน้าจะเป็นทิศที่ดี สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ในเรื่องของการงานในวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับงานรับเหมาหรือว่า งานทั่วไปท่านจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานเก่างานใหม่จะเป็นงานที่ยั่งยืนและก็ถาวร งานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีผลประโยชน์กับตัวท่านทั้งนั้น ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินทางการเงินก็จะมีช่องทางเข้ามาหาท่านอยู่เสมอท่านจะมีทรัพย์ หรือว่าท่านอาจจะได้จับเงินก้อนในไม่ช้านี้ ส่วนทิศที่เป็นมงคลในวันนี้ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าท่านจะล้างหน้าให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิด อยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสนั้นในเรื่องของการงานวันนี้งานของคุณอาจจะสะดุดจะมีการสับเปลี่ยนในหน้าที่การงานหรือบางท่านนั้นอาจจะโดนโยกย้ายออกหรืออาจจะไม่มาทำจะทำให้งานของท่านนั้นสะดุดอยู่บ้างในช่วงนี้ ในเรื่องของความรักนั้นถ้าหากว่า ท่านเจ้าชู้ชีวิตของท่านนั้นวันนี้จะวุ่นวายจะไม่มีความสุขอย่างแน่นอนก็ถือว่าในวันนี้ถ้าหากว่าท่านเจ้าชู้ท่านจะเดือดร้อน ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ท่านจะมีรายจ่ายอยู่มากกว่าทุกวันก็ขอให้ท่าน ประหยัดหรือว่ารอบคอบจะจ่ายอะไรก็ให้กลึกกรองดูให้ดีเสียก่อนมิฉะนั้นจะเป็นการสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์ สำหรับทิศที่เป็นมงคลในวันนี้ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าท่านจะล้างหน้า ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภในตัวของท่าน ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างในวันนี้ในเรื่องของการงาน วันนี้งานของท่านนั้นจะไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่อาจจะมีการล่าช้า ไปสักหน่อยอาจจะมีการต้องแก้ไขอีกหลายอย่างงานของท่านแลดูยัง สะดุดอยู่บ้างไม่เรียบร้อยอาจจะไม่ เรียบร้อยก็เพราะว่าการงานของท่านบางงานนั้นก็เป็นงานชิ้นใหม่ๆเข้ามาหาท่าน ก็ขอให้ท่านตั้งอกตั้งใจทำให้ดีงานของท่านก็จะสำเร็จและลุล่วงไปได้ด้วยดีในเรื่องของการเงินในวันนี้ให้ท่านระวังให้ดี จะมีมิจฉาชีพนะอาจจะมาหลอกลวง มาพูดมาจาจะทำให้ท่านเสียเงินเสียทองได้อีกในช่วงนี้ในเรื่องของความรักในวันนี้ท่านต้องใจเย็นๆจะมีบางท่านนั้น ที่ไม่เข้าใจ ในเรื่องที่เราพูดเราจาอาจจะหาว่าเราพูดวกวนไม่จริงไม่จังหาว่าเรามาหลอกท่าน เราต้องคิดดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะทำอะไรลงไปในวันนี้ก็ขอให้ท่านใจเย็นๆเอาไว้จะเป็นการดี สำหรับทิศที่เป็นมงคล สำหรับตัวท่านในวันนี้ถ้าท่านจะลากหน้าก็ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่าน ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ก็เหมาะกับ การที่เรียกว่าท่านจะเปิดกิจการหรือว่าจะเปิดกิจการร้านค้าใหม่ๆหรือว่าท่านจะเปิด อะไรที่เรียกว่า หรือว่าท่านจะขึ้นบ้านใหม่ก็จะดีท่านจะติดต่อเกี่ยวกับในเรื่องของการงานวันนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับท่าน ในเรื่องของการเงินในวันนี้ให้ท่านระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยอาจจะมีรายจ่ายทั้งวันในวันนี้แต่การเงินของท่านก็จะมีเข้ามาทุกช่องทางก็เปรียบเสมือนว่าทดใช้กันไปเราจ่ายเราก็มีรายรับเพื่อนฝูงบางคนก็อาจจะมาขอหยิบขอยืมเงินของท่านในวันนี้ก็ขอให้ท่านใช้ความระมัดระวังกันไว้ ให้ดีสำหรับในเรื่องคนรักที่มีคู่ครองต้องตามใจเขาอย่าไปขัดใจเขาในวันนี้ถ้าหากว่าเราขัดใจเขาก็อาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นในวันนี้สำหรับทิศที่เป็นมงคล ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าท่านจะล้างหน้าก็ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ท่านได้สละเวลามีค่าของท่านนั้นเข้ามาฟังดวงประจำวันของเราในวันนี้สรุปแล้ว ท่านที่ฟังทั้งเจ็ดวันก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงโชคดีมีความสุขกันทุกคน แล้วเราจะได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดี